ปูชาจะ ปูชนียานัง เอตมังคารมุตตมัง การบูชา บุคคลที่ควรบูชา เป็นอุดมมงคลอย่างยิ่ง สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันที่ สิบเจ็ด เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันสำคัญ ของบ้านเราเมืองเราวันหนึ่ง เพราะว่าวันนี้เป็นวันมีเฮ วันนี้เป็นวันที่จะบังเกิดเศรษฐีใหม่ขึ้นมาในเมืองไทยนั่นเอง เมื่อวานนี้วันที่ สิบหก เป็นวันครู ปกติแล้ว หวยจะออกวันที่ สิบหก ทางการก็เลื่อนมา เป็นวันนี้วันอาทิตย์วันที่ สิบเจ็ด สำหรับพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักหลายๆท่านที่ เสี่ยงดวงเอาไว้นะครับผม เดี๋ยวเย็นๆบ่ายสามโมงสี่โมงก็คงจะทราบผล ก็ขออำนวยอวยพรให้ประสบความสำเร็จ ได้มีโชคมีลาภ ได้เป็นเศรษฐีใหม่กันทั่วหน้ากันทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม สำหรับในห่วงช่วงเวลานี้ นะครับผมก็ ด้วยเหตุว่ามีญาติมิตรบางท่านนั้น มีบูชารูปหล่อสยบสองพยัคฆ์รุ่นแรกของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวันโน ทราบว่ามีบาง มีบางองค์ที่ แช่น้ำมนต์ ไม่ได้ตอกหมายเลขกำกับ ก็ เมื่อสอบถามเข้ามาก็จะขออนุญาตถือโอกาสในช่วงวันหวยออกอย่างนี้แหละครับผม นำเรียนนำพา ญาติมิตรท่านผู้ชมท่านผู้ฟังและท่านผู้ที่สอบถามมานี้ ได้ชม คลิปนี้เพื่อจะได้เป็นคำตอบว่า วัตถุมงคลที่น่าสนใจของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวันโนอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งท่านเจ้าพระคุณนั้นหลวงปู่นั้นได้ดำริให้ สร้างขึ้นมานะครับผมก็คือรุ่นสยบสองพยัคฆ์รูปรอรุ่นแรกนี่เอง นะครับผม ก็ต้องขอกราบอนุญาต เท้าความนำเรียนที่มาที่ไปเพิ่มเติมขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่า มีอยู่วันหนึ่ง ในช่วงวันหนึ่งก็มีศรัทธาญาติโยมนี่แหละครับเป็นปกติที่ จะมาทำบุญกราบไหว้ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวโนที่วัดป่าอิสรธรรมเมืองสกลนครนี้กันเสมอๆนะครับผมในช่วงห่วง เมื่อ ปลายปีที่แล้วนี่เอง ปีหกสามเนี่ยแหละครับผม ก็มีศรัทธาญาติโยมหลายท่านมาทำบุญกราบไหว้สักการะบูชาหลวงปู่ นี่เองนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์ท่านก็มองไปที่ ชายท่านหนึ่ง พร้อมกับเอ่ยถามขึ้นว่า มาจากไหนละโยม ทำอะไรอยู่หรือ นั่นแหละครับ ชายผู้นั้นก็ กราบหลวงเรียนหลวงปู่ว่าครับผมมาจาก เมืองกาฬสินธุ์ขอรับ มีอาชีพเป็นช่างหล่อพระขอรับ เอาล่ะครับ เมื่อตอบ หลวงปู่เรียบร้อยก็เข้าทางเสร็จแล้วครับ เหมือนกับท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นี้ ท่าน คงจะอาจจะอาจจะทราบด้วย ญาณของท่านนั่นเอง ดังนั้น เมื่อทราบว่าชายโยมผู้นี้เป็นช่างหล่อพระมาจากเมืองกาฬสินธุ์ ท่านเจ้าคุณหลวงปู่ก็ได้ ชี้ไปที่ รูปภาพ เป็นรูป ท่านนั่งอยู่หลังสองพยัคฆ์แล้วก็ถามชายผู้นั้นว่า แล้วหล่อแบบนี้ให้หลวงปู่ได้ไหม ชายผู้นั้นช่างหล่อนั้นก็ตอบว่าได้ขอรับเอาล่ะครับนี่เป็นจุดเริ่มต้น พระรูปหล่อรุ่นแรกสยบสองพยัคฆ์ที่เจ้าพระคุณหลวงปู่ดำริให้สร้างขึ้นมานั่งนั่นแหละครับผม ดังนั้น ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ศูนย์ท่านก็ได้เมตตาให้ ไปตาม ลูกศิษย์ ผู้ใหญ่อาวุโสท่านหนึ่งที่คอยอุปถัมภ์ ดูแลหลวงปู่อยู่นะครับผมให้มาคุยกับช่างหล่อพระนี่แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้าง รูปหล่อสยบสองพยัคฆ์รุ่นแรกขึ้นมานะครับผม ในวาระแรกนั้นก็เตรียมจะสร้างเป็นพระบูชา แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่านลูกศิษย์ผู้ใหญ่หลายๆท่านก็กราบเรียนหลวงปู่ว่าเป็นรูปหล่อเล็กๆด้วยเถิดขอรับ หลวงปู่ท่านก็เมตตานะครับว่าเออดีดีดีจะได้เอาไว้ติดตัวกันนั่นเอง นะครับผม ดังนั้น เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็ได้เตรียมการที่จะ เป็น หล่อเป็นประถมฤกษ์ขึ้นมาก่อนในช่วงประมาณ ได้กำหนดเอาไว้เรียบร้อยคือวันที่สิบเก้าเดือนกันยายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม จะมี ฤกษ์งามยามดี เทหล่อเป็นประถมฤกษ์นั่นเอง แต่ปรากฏว่า ในห่วงช่วงเวลา สิบเก้า กันยานี้เป็นห่วงช่วงเวลาที่ พายุโนอึลได้ พัดเข้ามากระหน่ำประเทศไทยโดยเฉพาะภาคอีสานเมืองสกลนครนี้ก็เรียกว่ารับไปเต็มๆด้วยเช่นกันนะครับผม ครั้นใกล้เวลาจะถึงฤกษ์งามยามดีขึ้นมา ลูกศิษย์ผู้ใหญ่ผู้ใกล้ชิดที่ดูแลอุปถากหลวงปู่แล้วก็ดำเนินช่วยหลวงปู่ดำเนินสร้างรูปหล่อรุ่นนี้อยู่ก็กราบนมัสการหลวงปู่ว่าใกล้จะถึงฤกษ์งามยามดีแล้วหลวงปู่แต่ปรากฏว่าพายุฝนยังตกกระหน่ำอย่างหนักไม่ลืมหูลืมตา จะทันหรือขอรับ ท่านพระคุณหลวงปู่ท่านก็ยิ้มน้อยๆตามแบบฉบับของท่านนะครับผม ท่านก็บอกไม่เป็นไร เดี๋ยวฝนก็หยุด เดี๋ยวฝนก็หายไปเอง สักพักใหญ่ๆหนึ่งปรากฏว่าท้องฟ้าเปิด จาก มืดครึ้มทั้งหลายท้องฟ้านี่สว่าง ฝนแม้แต่เม็ดเดียวก็ไม่มีนั่นแหละครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่านก็ ลงมาประกอบพิธีตามฤกษ์งามยามดีในวันที่สิบเก้ากันยายนนี่แหละครับผม ท่านได้ พุทธาภิเษก สาธยายมนต์เป็นปฐมฤกษ์ ก่อนนะครับผมพระภิกษุสงฆ์ก็เจริญพุทธมนต์ แล้วองค์ท่านเจ้าคุณหลวงปู่ท่านก็โปรยข้าวตอกดอกไม้ ในเบ้าหล่อทั้งหลายเพื่อเป็นสิริมงคลนั่นเอง เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ เรียกกันว่ารุ่นหยุดฝนนี่แหละครับผม รุ่นหยุดฝน เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเจริญพุทธมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านเจ้าคุณหลวงปู่ โปรยข้าวตอกดอกไม้เป็นสิริมงคลยิ่งแล้ว ท่านเจ้าคุณหลวงปู่สูนย์จันทมโนท่านก็กลับเข้ากุฏิขององค์ท่านไป เอาล่ะครับคราวนี้ท้องฟ้าเริ่ม ปิดแล้ว พายุฝนโนอึลกระหน่ำตกมาอย่างไม่ลืมหูลืมตาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับท่าน ครั้นต่อมาเมื่อถึงกำกำหนดฤกษ์งามยามดีที่จะทำพิธี พุทธาภิเษก รูปหล่อสยบสองพยัคฆ์รุ่นแรกของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่คือวันที่สิบห้า เดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมานั่นเอง ปรากฏว่าฤกษ์งามยามดี ในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนที่จะปลุกเสกรูปหล่อรุ่นนี้นะครับผม เป็นวันพิเศษ คือเป็นวันไหว้ ขอเงินจากพระจันทร์นั่นเอง ซึ่งวันไหว้ขอเงินจากพระจันทร์นี้ เป็นความเชื่อทางโหราศาสตร์ ในเรื่องวันขอเงินพระจันทร์ ซึ่งเป็นวันที่ตำแหน่งองศาของดวงจันทร์ กับดวงอาทิตย์ทับกันสนิท เป็นฤกษ์งามยามดีประจำปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับผม ซึ่งทางโหราศาสตร์จะเรียกว่าวันอมาวสี เป็นวันพระจันทร์ดับ หรือวันขอเงินจากพระจันทร์นั่นเองนะครับผม ก็คือว่าในทางโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นวันที่ฟ้า ฟ้าในที่นี้ก็หมายถึงสวรรค์ แล้วก็พื้นพิภพของมนุษย์ พื้นพิภพของนาคาคือพญานาค พื้นพิภพของเมืองนรกภูมิ ประตูทุกแดนภูมิจะเปิด แล้วก็เป็นวันที่พระอาทิตย์ พระจันทร์ทำมุมที่เรียกว่าเอื้อต่อประโยชน์ของมวลมนุษยชน และก็ประชาชนโดยทั่วไปนะครับผม ซึ่งวันฤกษ์งามยามดีพิเศษอย่างนี้ถือว่าหายากนั่นเองนะครับผม เป็นวันที่ทำพิธีพุทธาภิเษกแล้วจะเกิดสิริมงคล เป็นอย่างยิ่ง หมายความว่าจะเกิดประโยชน์ เกิดโชคลาภ แล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเอง นี่แหละครับ ฤกษ์งามยามดีพิเศษอย่างนี้ ก็เรียกว่าเป็นกรณีพิเศษนั่นเองนะครับผม เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว ในโบสถ์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นี่แหละครับ ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่านก็ได้เมตตาอธิษฐานจิตแผ่พลังจิตพุทธาภิเษก พระรูปหล่อสยบสองพยัคฆ์รุ่นแรก โดยมีท่านพระภิกษุสงฆ์ได้เจริญพุทธมนต์ตลอดเวลาที่ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ได้แผ่พลังจิตลงมาในวัตถุมงคล รูปเหมือนที่ทุกท่านกำลังได้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับผม ในขณะที่ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ได้เจริญสมาธิจิตอยู่นั้น ท่ามกลางเสียงเจริญพุทธคุณของพระภิกษุสงฆ์ในพระอุโบสถในขณะนั้นนะครับผม ก็มีวัตถุมงคลบางวัตถุมงคลรูปหล่อบางส่วนในรุ่นนี้นะครับผม ที่จะแช่ในแช่ในน้ำพระพุทธมนต์เรียกว่าเป็นขันขนาดใหญ่ ขันเงิน ขันทองนะครับผม ขันเงินขันทองนี้จะมีพระรูปหล่อสยบสองพยัคฆ์รุ่นแรก ที่แช่ในน้ำพระพุทธมนต์ในขันเงินขันทองนี่แหละครับผม โดยแบ่งออกเป็นเนื้อ เนื้อทองแดงเถื่อน จะไม่มีตัวเลขกำกับ ถึงสามร้อยองค์ อยู่ในขันพระพุทธมนต์ และ ขันทองก็จะมีรูปหล่อ รุ่นนี้ เนื้อทองฝาบาท นี่แหละครับผม อยู่แช่อยู่ใน ขันพระพุทธมนต์ ใบใหญ่ด้วยนั่นเองถึงสามร้อยองค์ก็แปลว่า จะมีพระรูปหล่อรุ่นสยบสองพยัคฆ์รุ่นแรก ซึ่งเป็นพระที่ สำหรับแจก ศรัทธาญาติโยมผู้ที่เข้ามาร่วมงานร่วมพิธีอันเป็นสิริมงคล อย่างยิ่งนี้ นะครับผมโดย เนื้อทองแดงเถื่อนแช่น้ำมนต์ ไม่มีหมายเลขกำกับสามร้อยองค์ เนื้อทองฝาบาท แช่น้ำมนต์ ในขันน้ำพุทธมนต์นี้ สามร้อยองค์ แจกศรัทธาญาติโยม ด้านหลังจึงไม่มีตัวเลขกำกับนั่นเอง นะครับผม ทำให้ พี่น้องบางท่าน ก็ได้สอบถามเข้ามานะครับผมอันนี้เป็นที่มาที่ไปของ รูปหล่อรุ่นสยบสองพยัคฆ์รุ่นแรก แช่น้ำพระพุทธมนต์ ทั้งเนื้อทองฝาบาทแล้วก็เนื้อทองแดงเถื่อนด้านหลังจะไม่มีหมายเลขกำกับแล้วก็จะไม่มีกล่องบรรจุพระด้วย นะครับผม เดี๋ยวลองลงกล้องดูรายละเอียดเป็นตัวอย่าง รูปหล่อรุ่นนี้ ไปพร้อมๆกันนะครับผม โดยปกติแล้วถ้าเป็นรูปหล่อในพิธี ที่ไม่ได้แช่น้ำมนต์นะครับผม จะเป็นเนื้อสามกษัตริย์ก็ดีเนื้อทองฝาบาทก็ดีเนื้อทองแดงเถื่อนก็ดีจะมีกล่องบรรจุ บรรจุพระรูปหล่อรุ่นนี้เอาไว้ นี่แหละครับ จะมีกล่องบรรจุให้เรียบร้อยเลย แต่ถ้าเป็น ประเภท แช่น้ำมนต์ แจกสำหรับศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมงานพุทธาภิเษก ทองแดงเถื่อนสามร้อยองค์ เนื้อทองฝาบาทสามร้อยองค์ที่แช่น้ำมนต์นั้นจะไม่มีกล่องอย่างนี้แหละครับ จะไม่มีกล่องบรรจุ จะแจกหลังจากเสร็จพิธีพุทธาภิเษก เดี๋ยวนั้นเลยนะครับผมปรากฏว่าศรัทธาญาติโยมพอทราบข่าวก็ หลั่งไหลกันมาแล้วครับผมเพราะรู้ว่าเป็นรุ่น สำคัญอีกรุ่นหนึ่งที่ท่านเจ้าคุณหลวงปู่ได้ดำริให้สร้างขึ้นมา แล้วก็มีความเชื่อความศรัทธาว่ารุ่นนี้ จะดัง แบบเดียวกับสอหนึ่งนั่นเอง นะครับผม เดี๋ยวลองดูตัวอย่างรูปหล่อรุ่นแช่น้ำพระพุทธมนต์ด้วยล่ะครับ สำหรับองค์ตัวอย่างนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทแช่น้ำมนต์ ในบาทน้ำมนต์ใหญ่ สามร้อยองค์นะครับผม เดี๋ยวเราลงกล้องดูรายละเอียด ว่าแตกต่างจาก รุ่น ที่อยู่ในกล่องแบบไหนอย่างไร โดยภาพรวมแล้วทุกอย่างนี้เหมือนกัน นะครับผม จะเหมือนกันทุกอย่าง คำว่าเหมือนกันก็คือว่ารุ่น แช่น้ำพระพุทธมนต์สามร้อยองค์กับรุ่นที่อยู่ในบรรจุในกล่อง นั้น เหมือนกัน ส่วนที่แตกต่างกัน ก็คือด้านหลังนี่เอง นะครับผม ด้านหลังจะต่อโค้ด ยันนะเอาไว้ นะครับผม เพราะฉะนั้นพระรูปหล่อรุ่นนี้ทุกองค์จะต่อโค้ดยันนะ แล้วถ้ามีกล่องบรรจุในกล่องก็จะมีหมายเลขกำกับ นั่นเอง แต่ถ้าเป็น รุ่นที่แช่น้ำพระพุทธมนต์ ในอ่างในขันน้ำมนต์นะครับบาทน้ำเงินเออบาทน้ำมนต์ ทองแล้วก็เงินนั้นจะไม่มีหมายเลขกำกับ อย่างนี้แหละครับผม นอกนั้นไม่แตกต่างกันเลยยกเว้นว่าเรื่องของหมายเลขนั่นเองเพราะว่าที่แช่น้ำมนต์นี้อย่างที่กล่าวเรียนแล้วครับถ้าเป็นทองฝาบาทก็เพียงสามร้อยองค์ ถ้าเป็นทองแดงเถื่อนก็สามร้อยองค์เช่นกัน แล้วก็จะไม่มีหมายเลขกำกับมีแต่โค้ดนะครับผม ก็จะแตกต่างกันที่แช่น้ำมนต์กับไม่แช่ มีหมายเลขกับไม่มีหมายเลขบรรจุกล่องกับไม่บรรจุกล่อง นะครับผม แต่ว่าโค้ดนี้ต้องมีทุกองค์ คม ชัด ลึกนะครับผม เพราะว่าท่านผู้รู้ผู้มีความสามารถพิเศษบางท่านนั้นนำไปจับพลัง ปรากฏเป็นเหตุเรียกว่า ได้กล่าวเอาไว้ว่า มีภูมิเทพยดาสถิตอยู่ใน รูปเหมือนนี้แต่ละองค์ แล้วก็มีพุทธคุณทางด้านเมตตาโชคลาภ โภคทรัพย์เป็นเลิศปกป้องคุ้มครอง แคล้วคลาดคงกระพัน บารมีอำนาจ นอกจากนั้นยัง เด่นทางเรื่องเรื่องของป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ มีพุทธคุณทางด้าน รักษาโรคด้วยเช่นกันอันนี้เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนั่นเอง สำหรับ พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรัก บางท่านที่ ได้บูชารูปหล่อสยบสองพยัคฆ์รุ่นแรก ถ้าไม่มีกล่องแล้วก็ไม่มีหมายเลข ทางด้านหลังแล้ว ก็คงจะพอเป็นคำตอบได้นะครับผมจะได้หายสงสัย จะได้สบายใจ นะครับผมเมื่อใจสบายใจใสใจสว่างมีความสุขทางใจ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนะครับผมจะประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใดก็จะราบรื่นประสบความสำเร็จ วันนี้ก็จะได้มีเฮ วันนี้เป็นวันดีก็จะได้เป็นเศรษฐีใหม่ของเมืองไทยโดยทั่วหน้ากันนั่นเองนะครับผม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่มีน้ำจิตน้ำใจกดติดตามให้กำลังใจเข้ามา ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรมคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี บุญญาบารมีอิทธิบารมีแห่งท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวันโน วัดป่าอิสระธรรมเมืองสกลนคร หากแม้นว่าองค์ท่านทราบโดยญาณวิถีอันใดขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิต แผ่อิทธิบุญญาบารมีอำนวยช่วยเหลือทุกๆท่านที่เขามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขจำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรมหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาปรารถนามีโชคมีลาภได้เป็นเศรษฐีใหม่ของเมืองไทยเพิ่มขึ้นโดยทั่วหน้ากันด้วยเถิด ขอความมีอายุวันโนสุขังพลังมีธนสารสมบัติปฏิภาณสมบัติ มรรคผลนิพพานสมบัติจงพึงมีพึงเกิดแด่ทุกๆท่าน โดยอานุภาพบุญญาบารมีอิทธิบารมีแห่งท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวันโนโดยทั่วหน้ากันด้วยเถิด ศัตรูหมู่มารทั้งหลายภัยอันตรายทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย อุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลายผู้คิดร้ายมุ่งร้ายหรือผู้ที่คิดเพ่งโทษทั้งหลายขอจงมลายหายไปสิ้นอย่าได้โอกาสทุกเมื่อเทิน จงพ่ายแพ้เป็นภัยแก่เขาเหล่านั้นไปในที่สุดด้วยเทิน ขอให้สำเร็จผล ขอให้สำเร็จผล ขอให้สำเร็จผลด้วยอานุภาพบุญญาบารมีอิทธิบารมี แห่งท่านเจ้าประคุณหลวงปู่สูนย์จันทวันโน วัดป่าอิสระธรรมเมืองสกลนคร ด้วยเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ